เจ้าบ่มัดเนี่ยนั่นข่อยเนาะ ข่อยยังบ่ได้หยังเลยมันมามัดเข่าให้อยู่มัดเข่า จะถ่ายข่อยบ่เลย โดยสบายดี ข่อยมัดเข่ามามัดเข่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจนค่ำเลยเนาะ บดข้าวตอกห้ากำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เมื่อยแห้ง ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงเลยบัดนี้
อืมกินข้าวเที่ยง
เลย
เขาคือบ่กิน
ข่อยมัดเข่าลายข่อยเมื่อยข่อยย่านบ่แล้วข่อยย่านฝนตกเพิ่นผ้าครึ้มซับ
อื มเลยเลย อ่ะไปพี่น้องเนาะถ้าว่าไปพี่น้องนะครับมาเบิ่งคลิปนี้ก็ฝากติดตามแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเด้อพี่น้องเนาะ
เลย
นี่ก็เพิ่นก็สิมัดข้าวเนาะเนื่องจากมัดข้าว ทั้งไอดีเพิ่นเอาคนงานมาซอยเนาะเพิ่นจ้างคนงานมาเกี่ยวข้าวซอยพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าเพิ่นเนาะ
เมื่อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
นี่ก็หลายๆให้อยู่พี่น้องเมื่อวานนี่ก็ขอบมุกขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะ ก็มื้อนี้ก็ทั้งบ่พาได้ก็กับแม่ก็มัดข้าวเนาะมื้อนี้เนาะ
ห่อตาเพิ่นพร้อมห่อตาก็ไปคุ้นเข่า
โดยสบายดีเด้อพ่อพี่น้องเนาะสบายดีอีกครั้งหนึ่ง อ่ะอันนี้ก็ เนาะก็ธรรมดาอยู่พ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเป็นหน้าลำเนาะแต่ว่าหน้าว่านนี่ก็สิเกี่ยวยากแน่เนาะทางคนงานเพิ่นก็บ่เคยเฮ็ดไร่เฮ็ดนา พ่อพี่น้องเอ้ย
เพิ่นเที่ยวเพิ่นก็อยากปะอยากปงไปทุกที่เพิ่นบ่เคยเนาะ
โดยก็บ่ว่ากันเนาะทั้งเด็กน้อยอิหยังก็เพิ่นก็บ่เป็นก็ พอพอดีเอาให้เพิ่นมาเอาประสบการณ์เลยเนาะ
สอบชิงเพิ่นนั่นแหละเพิ่นบ่เคยเฮ็ดนา
โดยเพิ่นก็ไผก็บ่เป็นแต่เกิดเนาะ
แต่บ่ได้เป็นเด้เพิ่น
โดย
บ่ได้เคยเฮ็ดนาคือเฮาเนาะเฮาเฮ็ดนาบ่
อ่ะกล้องเจ้านี่
เฮาข่อยว่าสิมัดข้าว เพิ่นมาทักทายสบายดีลูกชายพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นมัดข้าวนาแลงเนาะบดมัดข้าวแลงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นมัด ข้าวป้อเจ้าเฮ็ดพลใหญ่แท้นี่ พลึกพะล่ำดอกเนาะนี่ แต่สิย่อข่อยสิย่อได้อยู่บ่ขึ้นรถอันนี้เนาะ
โอ้ยจะยออันนั้นนี่ มันจะบ่เปลืองตอก
อืมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลูกชายเพิ่นเฮ็ดเนาะแต่แม่ใหญ่จันดาบ้านนามัดบ่ได้ซ้ำนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเจ็บมือเนาะฮีดบ่ได้ มือก็เจ็บ โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย
มีเสียงจามพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเป็นไข้เป็นหนาวแล้วนี่หัวลมหัวหนาวออกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ย เจ้าจังมามัดได้พรใหญ่แท้นี่ พูด บ่หุ่มได้ใหญ่ได้ก็ได้
หุ่มเนาะ
เข้า เนี่ยมันยังบ่ได้แหวแห้งเนาะมื้อนี้มันก็บ่ได้แดดแห้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยากมีลมเลยเนาะมื้อนี้ ถึงผ้าถึงหมอกเฮาก็ครึ้มผ้าครึ้มฝนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ยผ้าฝนทนทางเฮาก็ลึก
นี่เนาะ
โอ้ยพึ่งเด้ มัดได้เฮาก็สิตีออกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เออนั่นแหละ สงสัยเจ้าก็สิพอมัดได้อยู่เนาะบัดนี้
โดย
พอมันได้ใช้ได้งานได้อยู่พ่อแม่พี่น้องชายบัดนี้ ตะกี้เพิ่นก็ บ่ค่อยเป็นพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ คือเพิ่นก็สิพอจะท้าจะทิวได้อยู่เพิ่นน่ะเพิ่น ผู้อันกิ้วไปสิแหละเพิ่นน่ะ พอฉามโชมขึ้นฉามได้รถ
ขาดได้
ตอกเจ้ามันห่าวเลยได้จุ่มแต่เว้นผู้ว่าเนาะ
ต่อแล้วกัน
<coughs> เพิ่นมัดเข่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คำได้ก็ขึ้นได้ข่อยก็บ่ได้อยู่ได้ข่อย งัวข่อยเมื่อ นี่ก็ยังหน้าสิปลายให้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มัดอันที่เพิ่นจ้างคนงานมาวานนี่เนาะ เพิ่นเอามาทะ
เออเพื่อนพี่น้องเนาะ มันเข้ามานั่งนำกัน
มาติดตามรับชมเด้อช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยังบ่ลงบ่ดังเนาะยังเปิดช่องใหม่อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันนี้ก็ยังหน้าโน่นสิไปให้พ่อแม่พี่น้อง ยังบ่ได้เกี่ยวแล้วเบิดเนาะมันก็สิยากยากแน่บัดนี้อยากปอกข้าวเอาน้ำหญ้าเนาะหญ้าลายกว่าข้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้เจ้าบ่ได้มีฉุบมือบ่
เนาะ
โอ้ยเจ็บมือแฮงได้นี่เนาะ ดึงตอก เจ้าสิมัดให้เบิดบ่กำนี่มื้อนี้นะ
เบิดอยู่
เดี๋ยวมัด
คำน่ะข่อยก็เมื่อยวะ
ห่านเจ้าว่าเบิดคำกับมือต้องให้มันเบิดก่อนนะเจ้าจังมือเจ้าสิว่าให้มันเบิดมันได้สิเบิดซั่น
เบิดกับมื้ออื่นพุ่นแหละ
เจ้าให้มันเบิดบ่เบิดแล้วเจ้ามัดช้าว่าเนาะผู้
เนาะ
อ้า โอ้เจ้ามันก็บ่แห้งเด้อจะเฮ็ดมัดใหญ่อีหลีดอนี่ เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องพรเข้าบ่าวพาอรุณเพิ่น โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แน่
มือเฮ้ย มีชุบมือวะเฮ้ย
เฮียอะไร
หึ เฮ็ดตัวอะไรเว้ยเป็นเด้
<laughs>
เตือผัวอีกแล้ว
ต้องสิขึ้นนี่ใช่ชั่วมือ
โอ้ยเจ็บมือดิน้องเจ้ากะวะ
เพิ่นว่าเพิ่นสิมัดเบิดเพิ่นว่ามัดเบิดกำตอกนี่เพิ่นบอกเพิ่นสิเมื่อ แต่ว่าน่ะนี่ก็ยังบ่เบิดอยู่
เมียก็คือสิบ่ท่าแล้วเนาะว่ามาคันไผคันมันเด้
<laughs>
ขี่รถไผรถมันให้น้อง
เลย <laughs>
สบายดี เอฟ ซี เนี่ย
สบายดี
นี่คือลูกสะใภ้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ลูกสะใภ้ พี่ใหญ่จะนาบ้านนาเฮา มาแต่เก็บข้าวนำพ่อปู่เพิ่นขนข้าวขึ้น
แต่งสิแต่งน้องปีหน้าแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย
เออเจ้าจะเอาเงินมาแต่ไสข้อยสิถามเจ้า
เขาคือเด้าอีกแล้ว
เออเด้อ จังว่าแท้เนาะ ข้อยบ่ได้นึกบ่ได้ผันได้บ่พาเอ้ยพ่อพ่อเป็นพ่อแม่นี่บ่ได้นึกบ่ได้ผันได้น่ะ เจ้าสิเอาเงินมาแต่ไสไปมาแต่งลูกชาย
เก็บไปเรื่อยๆนะแม่
โอ้เจ้าเก็บไสน่ะคุ
เก็บไม่ใช่น่ะบอกก็จะไปเก็บนำ
เออคุมื้อนี่อั่นข่อยคือบ่เห็นเจ้าเก็บเงินจักเทื่อคือมีแต่เจ้ามาเอานำข่อย
ค่อย
<laughs> นี่
คิดเห็นยังไปนี่แหละ
บ่มันอ้ำเจ้าต้องมาพึ่งอยู่ต่อเพื่องพี่
ค่อยช่างค่อยชาไปเลยค่อยก็ว่า
ข้างชาโอ้ ฟังเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน
สิสู้ๆต่อไปเนาะเพื่อ อนาคตข่อยกับเมียเนาะ
โดย
ก็วางแผนไว้ก็หลายอย่างอยู่แต่ก็เฮ็ดยังบ่ได้
ถ้าปีหน้าบ่ได้แต่งคนใหม่เจ้าเด้อ
เนาะ
ถ้าปีหน้าเจ้าอันบ่ได้มาแต่งมาขอไผได้
อ๋อปีหน้าก็มีหลายปีเด้เฮ้ย
ไหมเจ้าได้บ่
วิปีหน้าก็ปีปีใหม่แล้วก็อีกปีหน้าอีก
<laughs>
เออ
เอิ้นปีฮื้อนี่ปีหน้าเนี่ย
<laughs>
ฟังเด้อพ่อแม่พี่น้องว่าฟ้าเว้าเป็นตลกตลกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอีแต่ยังหัวเนาะ เพิ่นว่าว่าสิแต่งงานเข้าขึ้นเล่า เพิ่นว่าว่าเพิ่นสิเก็บเงินไว้พ่อแม่พี่น้องทุกมื้อนี่จักเห็นแม่ใหญ่ จันดาบ้านนาเพิ่นน่ะบ่ได้เห็นลูกชายเพิ่นเก็บเงินเนาะจักสิเก็บเงินแบบใดพ่อแม่พี่น้องบ่ได้เห็นเพิ่นเก็บกำมาโฮมเนาะจักสิอยู่นำทงเพิ่น
บ่ได้เพราะว่าบ่พาก็ออกไปเฮ็ดถ่ายคลิปคุมื้อเนาะ
ถ่ายคลิปก็ข้อยคิดว่าบ่ได้ได้นะ ข้อยคิดเจ้าได้อยู่บ่ถ้าลูกเอ้ยเนาะ
บ่ได้แหล้วก็
แม่น่ะบ่ได้นึกบ่ได้ผันว่าลูกสิได้สิมีได้ลูกเอ้ย โอ้ยข้อยก็คิดเบิดได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะผู้ติดตามรับชมเด้อช่อง แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเนาะถ่ายลูกชายมัดเข้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นลงบ่ดังเพิ่นก็ได้ให้กดแชร์เพิ่นแน่เนาะ ช่องเพิ่นก็ได้ เอาเอาทั้งเทิงเอาทั้งเทิง เอาเอาทั้งเทิงกวบทั้งเทิงตอกนะ
เราบ่เคยเนาะ
<laughs> เพิ่นเฮียนมัดเข่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> สิไผเพิ่นมัดเข่าบ่เป็น ว่าสิให้มันเบิดตอกบ่เบิดแล้วมัน
คืออยู่แน่นๆอยู่
<laughs> ยังใหม่ให้เว้า คันบ่เฮียนก็บ่เป็นแน่เนาะ ต้องเฮียนแน่ว่า เฮ็ดหยังก็ต้องเฮียนจั่งเป็น เจ้าก็พึ่งตี ออกมื้อนี้ สิบเอ็ดโมงพู้นแหล้วสิได้คนสิบเอ็ดโมงกำลังสิที่ให้มัน
เจ้าไอ้นอน
ข้าวเจ้าใช้เจ้านี่ลงตลอดเลยเนาะอันนี้ ข่อยบอกเจ้าเลยเลยนี่ข้าวเจ้านี่นี่นี่ให้เทิงนี่โตขาวๆชูๆนี่ข้าวเจ้า ข้าวเจ้ายังเหลือให้เดียว ข้าวเจ้านั่น มันบ่แม่นว่านั่นเด้บ่แม่นยังหลายให้เด้ บัดนี้ก็มาเกี่ยวข้าวสิเกี่ยวข้าวอันแถวนี้พ่อแม่พี่น้องแถวโน้นเนาะ สิบปลายก็จะหลายหึงหลายมือเติบอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอมันนี่นี่ตัวนี้น่ะโจมไปใช้กันแน่ตัวนี้ อันนี้คือสิเป็นของเด็กน้อยไปจักพ่อแม่พี่น้องเอ้ยของกำก็ใช่เนาะ คือบ่ดีเพิ่นก็มาชดช่วยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยชดช่วยพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนาะ เพิ่นก็น่าสงสารพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นเฒ่าแก่แล้วเนาะเพิ่นน่ะ เป็นคนสายบุญพ่อแม่พี่น้องเอ้ยชดช่วยเนาะ เอาดีสายบุญก็ชมชื่อชมเสียงเพิ่นอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ตัวนี้เป็นดอกเหล้าหลายแท้นี่ นี่ เพิ่นมาชดช่วยเพิ่นก็มาแต่ทางไกลลูกน้องเพิ่นก็ได้ลูกค้าลูกอันนั้นเพิ่นก็ได้ลูกจ้างเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยมาแต่ทางบ้านธาตุพู้
คนบ่เพิ่นก็บ่มีกันนะคนบ่จักแหน่กันเนาะ ก็ทุกข์ยากคือกันนะเพิ่นก็เอามาแบบว่า
เด้อ
หาอาชีพให้เลย
โดย
หาอาชีพช่วยเหลือ ก็ต่างช่วยต่างหยังไปเลย
โดย
ว่านี่ก็เพิ่นก็จ้างวันละแสนแต่ก็เพิ่นก็ให้คนละแสนห้าเนาะ
โดยเพิ่นเป็นคนใจดีอยู่แล้ว บ่าวดีใส่บุญเพิ่นน่ะเพิ่นเป็นคนใจดีใจกว้างพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมักชดช่วยคนได้เพิ่นน่ะ เป็นคนใจบุญพังเลยกว่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนก็ได้ นี่เพิ่นก็มาช่วยพ่อเฒ่าแม่เฒ่าคือเว้านี่เนาะเพิ่นยันคนเฒ่าเป็นลมเนาะ <laughs> พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นสิช่วยซี่คู่ปีให้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยปีกายนี่เพิ่นก็ช่วยเนาะ เรื่องดำเพิ่นก็ช่วยอยู่พ่อแม่พี่น้องหากบ่มีคนมา ดำก็ได้วันละแสนก็บ่มีผู้มา ดำเอง ขอบคุญขอบคุณเพิ่นหลายๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลูกเคยก็ได้เนาะลูกเคยทั้งพ่อตาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อตาชามเคยเนาะเพิ่นชื่อเนาะลูกชาวลูกลูกชาวเพิ่นก็ลูกเคยเพิ่นชื่อให้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อตาชามเคยเพิ่นน่ะ เออเออว่าซั่นแหละ สอดดึงขึ้นมาสนมันบัดนี้ เออตบหัวมันลงเลยให้เห็นเพียงก็ได้ บ่อยากให้เห็นเพียงน่ะก็สุดแล้ว <laughs> ทวิตก็สิแหละแม่ย่ามัดก็ได้ ก็สิฮุบไปสิแหละพี่น้องเอ้ย
ได้
จบเลยบ่
ได้ให้นี่เนาะ
โดย
ก็มีแต่ว่าสิเมื่อเฮือนไม่ใช่เหมือนว่ามันค่ำมันมืดแล้วเนาะ
โดย
เพื่อเมื่ออาบน้ำอาบในเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ ลมหูลมหูหนาวเนาะก็สิ หนาวเนาะอาบน้ำดึกนี่ก็บ่บ่ไหวเลย
บ่าวพาแบบเป็นคนแคะน้ำบ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
เพิ่น <laughs> เพิ่นเป็นคนแคะน้ำขนาดนานจังนั้นเพิ่นสิบ่อาบน้ำได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ก็บ่หยอกกันสิเนาะก็อาบเทื่อได้บ่อาบกับเมียให้นอนนำเนาะ
เออ <laughs> วันนี้เพิ่นได้ลูกได้เมียน่ะคือสิอาบอยู่พ่อแม่พี่น้อง
โดย
คำบ่อยากอาบก็เจ้าก็เอาเข้าบุ้งครึ่งนึงให้ครึ่งแอวเจ้าก็เจ้าเข้าออกแม่นนอก <laughs> สิยากหยัง
โดยเนาะ อ่ะมาเฮานี่ก็ ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์ ให้ทางแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเลยเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมาเฮานี่ก็
โดย เปิดช่องใหม่ ยังบ่โด่งบ่ดัง
สบายดี
เฮ้ย ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง คลิปหน้าจะมาคบกันใหม่กับแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจ คือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเลยคลิปหน้าจะมาคบกันใหม่โดยกล่าวคำว่าสบาย